สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มีนาคม 2568 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 23 กุมภาพันธ์ในคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีธนูหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคม ราศีธนูในรอบปักนี้จัดอยู่ให้กลุ่มอันดับที่ 2/1 ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องของหมอกฤษณ์Surelyนะครับหลังจากทำคลิปดีๆมาให้ดูกันหลายๆปีและคราวนี้รบกวนนะครับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตหรือจะเป็นค่าอยู่ค่ายาในกรณีทำคลิปดึกๆก็สามารถที่จะสแกนจ่ายมาได้ตามกำลังศรัทธา10 บาท 20 บาทนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ถูกหวยรวยเบอร์แล้วก็โอนเงินเข้ามาให้บางคนก็พัน 2,000ก็สุดแท้แต่กำลังศรัทธาก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับผมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูนะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงเพราะว่าผมทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นกรณีพิเศษ มาว่ากันในเรื่องของการงานก่อนนะครับราศีธนูในรอบปักนี้ดวงการงานต้องบอกว่าโดดเด่นกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็นแพทย์แล้วก็ท่านที่ทำงานรับราชการทุกกระทรวงทบวงกรมรอบปักนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆการงานของคุณกำลังจะมีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จบางคนไม่ได้คาดฝันที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่อยู่ๆมีผู้หลักผู้ใหญ่นำเสนอชื่อขึ้นมาได้ไปตามที่เราต้องการรวมถึงคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านพวกเซียนพระรับเช่าพระโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้พระดีๆมาแบบฟลุกๆไม่น่าเชื่อบางทีไปตามแผงธรรมดาธรรมดาได้พระสมเด็จมาก็เป็นไปได้เหล่านี้ทั้งหมดจะปรากฏขึ้นกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการในส่วนของงานประเภทที่ผมพูดถึงส่วนคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปรอบปักนี้ดวงการงานถือว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์จิตใจใจร้อนวู่วามมันจะนำมาแต่เรื่องความ เดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจบางครั้งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานได้ชาวราศีธนูในรอบปักนี้คุณจะต้องใจเย็นอดทนสุขุมนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่าผลีผลามอย่าวู่วามไม่อย่างนั้นจะมีแต่เรื่องเสียมากกว่าเรื่องที่ดีคนราศีธนูมีดวงอยากเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานแต่คุณแค่คิดไม่ได้มีโอกาสจะเปลี่ยนจริงๆเพราะด้วยดวงชะตาของคุณเนี่ยยังจะต้องอยู่ตรงนี้อีกนานคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือรวมถึงบริษัทเขายังต้องการคุณอยู่นะครับกรณีคนราศีธนูท่านใดนะครับที่กำลังอยากจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อพูดคุยเรื่องของการงานหรือว่าอยากจะปรับทัศนคติกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆก็สามารถที่จะไปหาได้แต่คุณจะต้องรักษาเรื่องของอารมณ์คุณให้ลงให้คงที่ไม่อย่างนั้นแล้วจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไปได้นะครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของคนราศีธนูก็คือเรื่องราวของชีวิตคู่ความรักช่วงนี้ละหองละแหงกันนิดนึงในบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตได้อันนี้ถือว่าสำคัญราศีธนูต้องระมัดระวังปัญหาจุกจุกจิกจิกเล็กๆน้อยๆก่อให้เกิดแบบเหมือนกับว่าเกิดความรำคาญแล้วก็แยกกันอยู่แต่ไม่ได้มีดวงเลิกลาหย่าร้างนะครับพอสักพักหนึ่งหลังจากพ้นเดือนนี้ก็จะกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมหรือบางทีอาจจะไปบวชเลยก็เป็นไปได้ไปบวชถือศีลนุ่งขาวห่มขาวนะไม่ได้หมายถึงว่าไปบวชพระบวชชีนะครับไปบวชแค่ให้หนีความกังวลความวุ่นวายเท่านั้นเองเป็นประมาณนี้เหล่านี้จะเป็นอุปสรรคปัญหารวมถึงเรื่องราวของการเงินชาวราศีธนูรอบปักนี้ดูเหมือนคุณใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควรทีเดียวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องบางทีความอยากได้ความโลภโมโทสันทำให้คุณซื้อมาโดยที่ไม่ทันได้ยังคิดโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของช็อปออนไลน์เพราะฉะนั้นคนราศีธนูพึงต้องระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะครับไหนๆก็คุยเรื่องเงินแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องเงินต่อเลยจบเรื่องงานเพียงเท่านี้นะครับเรื่องของการเงินคนราศีธนูรอบปักนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกรรมทางการเงินในรอบปักนี้ราศีธนูดูเหมือนจะต้องรอนานนิดหนึ่งหรือบางครั้งเรากู้สัก สมมติกู้10ล้านอย่างเงี้ยได้มาสัก 5-6 ล้านไม่เต็มตามจำนวนที่เราต้องการแต่คนราศีธนูก็สามารถกู้ได้กู้ผ่านหรือในกรณีถ้าเราต้องการเงินก้อนโตก็อาจจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาผู้การโดยตรงหรือหาใครไปสักคนไปกู้ร่วมแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่อย่างหนึ่งเลยที่คนราศีธนูกำลังจะได้เจอก็คือเรื่องราวของการเงินนอกระบบเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภแบบถูกหวยฟุกๆไม่คาดฝันเลยว่าจะถูก แม้ว่าการกู้แบงก์กู้ธนาคารมาขยับขยายกิจการหรือว่าลงทุนเพิ่มเติมก็อาจจะติดขัดมีปัญหาแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคกลายเป็นว่าราศีธนูได้โชคลาภมาแบบไม่คาดฝันบางคนไปเดินตลาดนัดไปวัดไปทำบุญแล้วอยู่ๆมีคนเอาลอตเตอรี่ยัดใส่มือให้หรือไปเขย่าเซียมซีแล้วได้เลขสวยๆมารวมถึงไปจับปงปิงปองปิงปองหรือว่าจุดธูปท้าวเวสสุวรรณก็มักจะได้โชคได้ลาภมาเป็นประมาณนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะคนราศีธนูก็จะต้องดูในเรื่องของการสร้างบุญเป็นหลักรอบปักนี้ชาวราศีธนูแนะนำการทำบุญบริจาคค่าไฟฟ้าให้กับวัดวาอารามหรือถือศีลนุ่งขาวห่มขาว สัก3วัน5วันตามกำลังศรัทธาหรือว่าตาม เวลาที่เรามีรวมถึงการร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลและก็สร้างเสนาสนะสงฆ์อันนี้สามารถทำได้ตามกำลังศรัทธาบุญกุศลตรงนี้จะนำพาเรื่องราวของการงานการเงินให้บริบูรณ์สมบูรณ์ในรอบปักนี้แน่นอนนะครับเพราะนั้นใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปแล้วก็ลองทำดูได้เลยนะครับ เมื่อคนราศีธนูทำบุญสุนทานแล้วกรณีอยากจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรจะไปทางไหนอย่างไรรอบปักนี้มีทิศมงคลนำโชคอยู่3ทิศก็คือตะวันออกทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือใครที่เกิดราศีธนูแล้วมีบ้านอยู่ใน3ทิศนี้ก็ถือว่าเราโชคดีนิดนึงไม่ต้องไปไกลแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน3ทิศนี้แนะนำเข้ากราบขอพรกับองค์หลวงพ่อทันใจ หรือจะเป็นองค์พระพุทธชินราชรวมถึงองค์พระนางพญานะครับที่วัดนางพญาข้างๆกัน แล้วก็หลวงพ่อเหลือวัดหงส์จังหวัดพิจิตรรวมถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีหรือว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับที่วัดวายโยก็ได้ส่วนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแทบทุกวัดนะครับใครที่สะดวกตรงไหนก็แวะไปได้เลยแต่ก็ขอให้อยู่ใน3ทิศนี้ก็คือตะวันออกทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือจะส่งผลดลบันดาลในเรื่องราวดีๆหลายๆอย่างเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อชาวราศีธนูทำบุญสุนทานไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร รอบฝั่งนี้ชาวราศีธนูเนี่ยมีผู้เป็นดาวคู่มิตรของเราเนี่ยจะเป็นผู้ชายผอมสูงผิวเนื้อดำแดงอายุ50ปีขึ้น คนนี้เป็นขาจรเดินทางมาจากทางทิศใต้กรณีราศีธนูท่านใดอยากจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำแนะนำให้ดูคนที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะดีมากๆส่วนเลขมงคลนำโชคมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวก็คือ 0249 วันที่ที่เหมาะสมก็คือ 20 22 ที่ผ่านมานะครับถ้าซื้อช่วงนั้นก็มีโอกาส 24 25 27 28 แล้วก็วันที่ 1 เวลาที่เหมาะสมเป็นเวลาอุดมโชคเลยของคนราศีธนูคือเวลา 9:09 น.แล้วก็ 10:09 น.รวมถึงเวลา 16:20 น.และเวลา 19:20 น.สถานที่ที่เหมาะสมก็คือวัดที่เราเดินทางไปทำบุญเองรวมถึงโรงพยาบาลหรือว่าศูนย์ราชการต่างๆแต่เน้นที่โรงพักเป็นหลักแล้วก็เทวสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่ อุทยานพระพิฆเนศหรือจะเป็นวัดสมานรัตนารามที่เป็นองค์พระพิฆเนศต่างๆนะฮะสถานที่ตรงนี้หากมีคนขายอยู่และมีลักษณะแบบนี้ราศีธนูก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ ถ้าถามผมว่าราศีธนูจะมีโชคมีลาภก้อนโตสักเพียงไหนหากมองตามดวงชะตาก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแม้ว่าตัวเราเองอาจจะไม่ได้คาดฝันว่าจะต้องถูกหวยรางวัลใหญ่ขนาดนี้แต่อยู่ๆมีโอกาสบางคนรางวัลที่2รางวัลที่4หรือรางวัลที่5เลยก็ได้นะครับรางวัลที่1อาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่รางวัลที่2รางวัลที่4รางวัลที่5มีโอกาสสูงหรือ3ตัวหน้า3ตัวท้ายเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีธนูมหาเฮงอันดับที่ 2/1 กับผมหมอ กฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงสแกน QR Code สนับสนุนช่องของหมอ กฤษณ์ Surely ได้ตรงนี้ตามกำลังศรัทธาเลยเอาละครับวันนี้กับราศีธนูลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปมีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ